สวัสดีจ้า วันนี้พาเข้าไร่บัวลงคูเก็บบัวกันจ้า พอดีญาติญาติมาจากเลาขวัญ มาใส่จะแองที่หนองศาลา เขาก็เลยมาเยี่ยมแม่มาเที่ยวหาพวกเราจ้า เริ่มเก็บกันเลยจ้า เวลาญาติญาติมาเที่ยวหาพวกเราพวกเราก็ดีใจมากจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เราไม่มีอะไรจะให้ญาติเรา เราก็เอาของในไร่เนี่ยค่ะ ให้ญาติเราไปกิน ถ้าเหลือจะกินเรามีเยอะ ญาติจะเอาไปขายเราก็ไม่ว่านะคะ เขาก็จะได้ตังค่าขนมไปอีก ญาติญาติไม่ได้มาหาเราทุกวันนะคะ มีอะไรเราก็แบ่งปันกันจ้า เขาให้เราเราให้เขา เป็นความสุขจ้า เดิมทีตรงนี้ไม่ได้เป็นคูบัวนะคะ เป็นหญ้ารกๆ เราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร แล้วเราก็เดินน้ำสปริงเกอร์ข้างบนพื้น ในร่องเราไม่ได้ใช้เรือ เราก็เลยพูดกับแม่เราและแฟนว่าอยากปลูกบัวจังเลย ทุกคนก็เลยบอกว่าโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวช่วยกันเอาหญ้าออก แล้วเราก็เอาบัวมาปลูกกันจ้า